สวัสดีครับสำหรับวันนี้เกม Tera Classic ก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกม Tera Classic นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ใช้ง่ายและเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนะครับก็มาเริ่มกันด้วยอาชีพแรกเลยดีกว่านะครับอาชีพแรกเนี่ยเป็น Archer นะครับหรือตัวนักธนูเนาะตัวนี้จะมีการเชี่ยวชาญโจมตีด้านระยะความไกลอาศัยนะครับ skill ควบคุมเนี่ยและความคล่องตัวสร้าง damage มหาศาลนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวละครที่สร้าง damage ระยะไกลนะครับ แต่ถามว่าสร้างไปแล้วจะได้เยอะหรือไม่ตัวนี้ขึ้นอยู่กับเงินนิดนึงนะครับ ผมว่าตัวนี้ทุกอาชีพนะครับทุกเกมเลยคือสายนักธนูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเติมเงินเพื่อรีด damage ทำตัวละครให้ดีขึ้น คือมันจำเป็นต้องเป็นสายแบบเติมสักหน่อยหนึ่งจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าทนเล่นฝืนไปก็อาจจะพอเล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้ skill การใส่ skill อะไรแบบนี้คือสวยมากนะครับ ผมแนะนำเลยก็คือแบบคนที่เติมสักนิดนึงนะครับ สามารถเล่นได้สบายเลยนะสำหรับอาชีพนี้เราคอยยิงอยู่ระยะไกลนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกให้เสียตัวเปล่าๆเลยสำหรับอาชีพนี้ ก็ ลองคิดกันดูดีๆนะครับ ถ้าจะเล่นอาชีพนี้มันก็มีข้อจำกัดในการเล่นเยอะนะครับ เรามาต่อกันด้วยที่ตัวละครพีทนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เอาไว้รักษาเพื่อนหรือฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนนะครับสำหรับตัวละครนี้สามารถเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็คือแบบฮิวเลือดให้ตัวเองลงดัน มันไม่ได้ว่ามีแค่การฮิวนะครับ มันยังมี damage ในตัวอีก ตัวนี้ผมว่ามันครบครันมากๆ แต่ว่าคนน่าจะเล่นเยอะนะครับสำหรับสายอาชีพนี้นะ เพราะว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ฮิวแรงมากๆ สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีม สามารถ buff ให้เพื่อน สามารถฮิวให้เพื่อนได้ แล้วก็สามารถสร้าง damage ด้วยตัวเองได้นะ ก็คือแบบมันมีครบครันจริงๆ แล้วคนก็น่าจะเล่นอาชีพนี้เยอะมากๆนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าอยากจะเล่นง่ายๆนะครับ แนะนำว่าให้เป็นอาชีพ Priest นะครับ ก็คือสามารถเวลาตอนที่เราจะลงดันนะครับ คือคนส่วนใหญ่แล้วต้องมี Priest ลงไปอยู่แล้ว เราจะหาตี้ลงดันง่ายนะครับสำหรับตัวละครนี้ ก็สายฟรีสายเติมน้อย หรือสายเติมก็เล่นได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าสายฟรีถ้าไม่เติมเลยเล่นอาชีพนี้จะเหมาะมากๆเลยก็คือจะไม่ต้องเหนื่อยอ่าก็ใครที่จะเล่นอาชีพแบบง่ายๆ และมีประโยชน์ก็อาชีพนี้เลยนะครับ อาชีพต่อมา Slayer นะครับ ความสามารถตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับการป้องกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ แบบต้านทานความเสียหายให้เพื่อนอะไรแบบนี้นะ ก็ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่จะเอามาเป็นแท้งหรือถึกนะครับ มันก็น่าจะพอได้นะ แต่ไม่รู้ว่า damage เนี่ยแรงมากแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะแรงมากนั่นแหละ เพราะว่ามันมี skill นะครับ skill มันบางทีก็อาจจะเป็นการเสริมป้องกัน การเสริมโล่ให้เพื่อน หรือว่าป้องกันให้ตัวเองถึกขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เอาตัวรอดได้โคตรดีเลยนะตัวเนี้ย ก็แบบใครชอบถึกถึกทนทนนะครับ แบบทนมือทนเท้าอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถเล่นตัวนี้ได้เลยนะ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ละอาชีพเนี่ยคือข้อเนี้ยมันก็อาจจะแบบไปยืนกับเขาแล้วตีกับเขาแบบตัวเองเลือดไม่ค่อยจะลดแต่ฝั่งตรงข้ามจะตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็ได้นะครับ ก็เออสำหรับตัวนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นการป้องกันเป็นส่วนใหญ่นะสำหรับตัวนี้ใครชอบถึกๆทนๆแบบเจ็บมาแล้วเท่าไหร่ไม่จำนะครับ ก็ตัวนี้ได้เลยสำหรับตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันด้วยที่อาชีพ Lancer นะครับสำหรับตัวอาชีพนี้นี่ก็จะมีความสามารถทางด้านโจมตีและป้องกันนะครับ ใช้โล่ต้านทานโจมตีของศัตรูนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยยังสวนกลับได้ด้วยสำหรับตัวละครนี้นะครับ ใช้หอกสภาพมันเหมือนหอกไหมอะเออเหมือนหอกแหละนะเหมือนหอกใหญ่ๆนะครับ <laughs> เออก็อาชีพนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบทางด้านการป้องกันส่วนรูปแบบ skill เนี่ยคือสวยนะครับ คือแบบน่าจะทำได้ทั้ง damage และการป้องกันนะ ตัวนี้คือน่าจะยืนกลางเลยนะครับ คือแบบก็สำหรับคนที่จะลองเล่นอาชีพนี้นะครับ ก็ลองเล่นได้นะ ข้อมูลอาชีพนี้มีไม่ค่อยเยอะนะครับ คือน่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แหละ ดูสภาพแล้วนะครับ คือคนส่วนใหญ่น่าจะไปเล่นพระกันหมดนะ ก็สำหรับอาชีพนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คือไม่รู้จะแนะนำอะไรก็ถ้าจะให้ดีนะครับ อาชีพนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีแหละ เออแต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบเกิดก็ได้นะครับ ในภายภาคหลังนะ ก็สำหรับอาชีพนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราไปอาชีพต่อไปกันเลยดีกว่า ที่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับอาชีพเกม Tera Classic นะครับ ก็อาชีพนี้ Gladiator ใช่เปล่าวะ ใช่ปะ ใช่ไหม ผมอ่านถูกใช่ไหมครับ อืม ใช่ไหม Gladiator ปะ เอาละ ใช่ไหมเนี่ย ก็อา Gladiator แล้วกันนะครับ ผมเรียกงี้เลยแล้วกัน ก็สำหรับ Gladiator เนี่ย เป็นเชี่ยวชาญทางด้านระยะการโจมตีระยะประชิดนะครับสำหรับตัวนี้มันเป็นเอ่อ Assassin หรือเปล่า ผมพอจะอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ความหมายของมันแล้วหนึ่งคือผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับอาชีพนี้ ผมว่ามันใช้ดาบคู่นะครับ เหมือนกับเป็น Assassin นะ แต่มันมันก็ควรจะเขียนว่า Assassin ใช่ไหมอันนี้มันไม่ใช่ไง ผมไม่รู้ว่ามันคือเผ่าพันธุ์อะไรนะครับสำหรับไอ้ Gladiator อะไรเนี่ย ก็อาชีพนะครับมันจะเน้นนะครับ เน้นกำจัดศัตรูด้วยตำแหน่งเดินที่รวดเร็วนะครับ ก็คือแบบมันเป็นเอ่อตัวคล้ายๆ Assassin นะครับ มันน่าจะเป็น Assassin นั่นแหละ แต่ว่ามันน่าจะเผ่าพันธุ์อื่นนะครับสำหรับตัวละครนี้ เน้นเนี่ย ดี พี เอส คือ damage ส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะเป็นนักฆ่านะ การป้องกันคือแทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็แบบไปเน้นแบบโจมตีระยะประชิด แล้วก็สร้าง combo แบบทีเดียวตายอะไรแบบแบบนี้นะครับ คือแบบ combo ในชุดหนึ่งแล้วก็ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> แบบ อ่าก็สำหรับตัวละครนี้นะครับ มันก็จะดีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมเห็นเอ่อตอนเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ คนไม่ค่อยเล่นเหมือนเดิมนะครับ จะไปเล่นพวกเอ่อ Slayer แล้วก็พระเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วน Lancer นี่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเหมือนกันนะ แบบไม่รู้ทำไมมันถึงไม่มีคนเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแบบไอตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะโหวตน้อยๆนี่ครับผมจะไปเล่นอาชีพนั้นนั่นแหละคือแบบจะได้ไม่ต้องแย่งหน้าที่กันนะครับพระคือแบบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ส่วนอาชีพนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับ คือแบบเหมือนเป็นสายนักฆ่า เดี๋ยวผมจะไปลองดูก่อนว่าระบบการเล่นมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ลองติดตามรับชมทีหลังละกัน ก็สำหรับอาชีพที่แนะนำนะครับ มีแต่เพียงเท่านี้นะ คือแบบเกมเลื่อนเปิดไปอีกแล้วก็เลยต้องมาทำคลิปก่อนนะครับ คือกะจะไปดูในเกมนั่นแหละว่ามันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับการใส่ตัวละ skill ตัวละครอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ